เม็ดใหญ่ ต้นเขามันก็แข็งแรงเนาะมันก็บ่ล้มบ่หยัง
ครับ ปีนี้บ่ล่มเลยบ่เขา
บ่ล้ม
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้วันที่19ครับเดือนพฤศจิกายนครับปีพ.ศ. 2563ครับ มื้อนี้ผมบ่าวขอบคุณครับมีโอกาสได้มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับอีพ่ออีแม่ผู้ใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้มาบ้านใดครับ ครับแม่สวัสดีครับ แม่ได้ใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบอยู่บ่แม่
ใส่อยู่ค่ะ
อันนี้เขาแม่เก็บเกี่ยวมาเบิดเราไปแม่ปีนี้
เบิดแล้วค่ะ อันนี้ไว้เขาปลูก
โอ้เขาปลูกมีอยู่2กล่องนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ใส่ผ้ามาเบิ่งเขาปลูกแน่แม่โอ้กวางพี่ว่าใส่ปุ๋ย1803เต่าเทอร์โบ
จ้า1803ผลงาม
เดี๋ยวเอาห่วงให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะแม่เนาะ
จ้า เหลืองงาม
อันนี้ตากไว้ทาเฮ็ด
เขาปลูกค่ะจ้า
ข้าวพันธุ์แม่นบ่
เขาพันธุ์
เฮ็ดหน้าทั้งเบิดจักไรแม่
7 ไร่ค่ะ
ใส่1803จักไรครับ
4 ไร่
อีก3ไรหนึ่งบ่ได้ใส่เนาะ
บ่ได้ใส่มันบ่ทั่ว
โอ้มันบ่ทั่ว
ทดลองเบิ่งน่ะนะว่าเม็ดมันสิเป็นจั่งใดมันก็ต่างกันแรงอยู่กับต้น
<laughs> ครับ กับตัวที่บ่ได้ใส่แม่นบ่
โตบ่ได้ใส่
มันมีความแตกต่างกันบ่กับยี่ห้ออื่นๆ
เม็ดมันสิเหลืองยาวงามเนาะนี่ อันนั้นมันสิติด มันอยากเป็นลูกมันเป็นหยังมันเป็นเม็ดดำเม็ดอยากลายอยู่
ตัวที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จับห่วงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งใกล้ๆจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
สวย นี่ งาม สีก็ได้หลาย
โอ้ สีก็ได้หลาย
เราสองสอบไปเต็มสอบปุ๋ย
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเม็ดเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ใส่1803เต่าเทอร์โบครับนี่
จ้า อันนี้บ่ได้ใส่
ครับ ตัวนี้มันสิเป็นดำๆลายๆเนาะแม่เนาะ
ต่าง ค่ะ
ตายดอกค่าก็มีบ่เรียบๆ
แม่น ต่างกันหลายอยู่ตรง
แต่ว่านี่เม็ด
นี้มันมากเบิดสวยงาม
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องที่สีแล้วเนี่ยจังหน่อยเนาะแม่ อันนี้คือเขาที่ใส่1803ที่สีเรียบร้อยแล้วแม่นบ่แม่
ค่ะ
แม่ได้หุงกินแล้วไป
ยังอยู่บ่ทันได้หุง <laughs> บ่กำลังเอามาเมื่อวาน
บ่ทัน ได้ซิมเบิ่งอยู่ <laughs> อันนี้ใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะครับ
ค่ะร้อนๆเลยนี่
ฮ้อนๆเลยนี่
สีออกมาก็งามอีหลีอยู่
บ่ทันได้หุงกินว่าข้าวมันสิหอมปานใด
บ่ได้หุง
<laughs>
ต้องแซ่บ
ต้องแซ่บ ประทับใจบ่ครับคุณแม่
ประทับใจหลายอยู่ปีหน้าก็สิเอามาใส่ทั่วนาล่ะ
ครับ หม่องเฮามักอีหลีคือหม่องใดแม่
เม็ดใหญ่ ต้นข้าวมันก็แข็งแรงเนาะมันก็บ่ล้มบ่หยัง
ครับ ปีนี้บ่ล่มเลยบ่เข้า
บ่ล้ม
แม่คิดว่าเป็นนำปุ๋ย1803เต่าเทอร์โบอยู่บ่
ขนาด แม่น
ตอนที่แรกแม่เห็นปุ๋ยเต่าเทอร์โบสูตร1803แม่มั่นใจอยู่บ่ว่ามันเป็นปุ๋ยรับรวง
ที่แรกก็บ่มั่นใจปานใดเดะ
เป็นหยังครับคือบ่มั่นใจเอา
ก็ย้านเพิ่นมาตั๋วมา
เป็นธรรมดาเนาะ
เออ
ส่วนมากมาโฆษณาปุ๋ยนำหมู่บ้านบ่ค่อยได้ของดีจักเที่ยดอกแม่นบ่
มา แม่น
ครับแต่ว่าอันนี้ร้านค้าเพิ่นออกมาเองเนาะ
ค่ะ
ครับเฉพาะหมู่เฮานี่ใช้เป็น20คนเนาะแม่ปีนี้
แม่น
แม่ได้คุยกันกับผู้อื่นแหน่บ่
คุย
เพิ่นได้ผลบ่
ได้ผล
เจ้าอื่นๆ
มาตากข้าวนำกันก็คุยกันว่า ปีหน้าเราก็ไปเอาสูตรนี้มาใส่อีกปีหน้าเราก็ไปเอาสูตรนี้มาใส่อีก
คะแนน100คะแนนให้จักคะแนนแม่ปีนี้
ก็อยากให้เต็มพุ่นล่ะ
เอาใส่ดีแล้วผมขอนิ้วโป้เนี่ยได้บ่ เว้าให้ผมเนี่ยปุ๋ยเต่าเทอร์โบเยี่ยมจริงๆว่าซั่น
ปุ๋ยเต่าเทอร์โบเยี่ยมจริงๆ
ปุ๋ยเต่าเทอร์โบเยี่ยมจริง
ขอบคุณหลายๆนะครับแม่มื้อนี้ครับสวัสดีครับ
จ้า
ถ้ามักให้กดไลค์ ถูกใจให้กดแชร์ ถ้าอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้ให้กดติดตาม